ดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ชายเสื้อ ที่มัน รอยเก่า เขาลุ่ยเขาหลุดออกนะคะ เราก็จะมาแก้ใหม่แต่ เขาเคยให้ช่างที่อื่นแก้มาแล้วนะคะ มันไม่สวย แล้วเราจะมาทำให้สวยนะคะ ออก แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งค่ะ โพ้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาพับเย็บให้ดูนะคะ ว่าจากเราสามารถเย็บได้หรือเปล่า เพราะจากบางตัวผ้ากีฬาแบบนี้มันจะไม่ติดนะคะ นำมาปรับได้ให้มันอยู่ที่เบอร์2นะคะ ก็หมุนตีนผีลงอีกค่ะ ให้ตีนผีมันหนักๆ ปล่อยได้ออกให้มันหลวมนะคะ ไม่ต้องดึงผ้านะคะ เราปล่อยสบายๆ เราพยายามกดตีนผีช่วยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เย็บได้นะคะ จากตัวนี้ เย็บผ้าแบบนี้ได้ ออกมาสวยเลยค่ะ มันอยู่ที่เราปรับได้ด้วยนะคะ ถ้าเราปรับจากปรับได้เป็น มันก็จะไม่มีปัญหานะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ อย่ากระชากจักร เราไม่ต้องดึงนะคะ ตบๆหมด แบบนี้ค่ะ เอามือกดตรงตีนผีช่วยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็มาเย็บอีกเส้นหนึ่งค่ะ เครื่องเลย ความห่างของเส้นสองเส้นนี้ก็ เล็งที่ตีนผีเป็นหลักนะคะ ให้ห่างหนึ่งตีนผี ก็ปรับไปอีก ประมาณ 1.8 นะคะ ได้อาจจะห่างไป เราสังเกตไปค่ะ เย็บไปก็สังเกตไป ว่ามันเป็นไหม รอบแรกไม่เป็น รอบที่สองเป็นเฉยเลย แล้วก็ปรับได้ให้มันถี่ นี่นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเปลี่ยนมาใช้ตีนผีพลาสติกค่ะ มันจะช่วยได้นะคะ ถ้าเราปรับได้แล้ว ปรับจักรแล้วไม่หาย เราก็ลองมาเปลี่ยนตีนผีดูนะคะ ใช้ตีนผีพลาสติกเย็บนะคะ นี่ค่ะ เย็บไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตีนพลาสติกก็ลองเอามาใช้ดูนะคะ มันได้ผลค่ะ ถ้าเราทำออกมาสวยให้เขาถูกใจลูกค้าเขาก็จะมาทำกับเราอยู่บ่อยๆนะคะ นี่คือลูกค้าประจำทำกันมาตั้งเป็น10 ปีแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการแก้เสื้อกีฬาที่ชายมันหลุดลุ่ย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ